ผมติดอยู่ในหมู่บ้านกลางหุบเขา พร้อมกับบรรยากาศฝนพรำและสายหมอก สะบัน เป็นชุมชนที่แสนสงบ ฝังตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา มีลำธารไหลผ่านกลางหมู่บ้าน และถ้าได้เข้ามาช่วงฤดูฝน เราจะสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของทุ่งนาสีเขียว หากเอาความลงตัวของทุกอย่างมารวมกัน มันคือสะบันที่เดียวเท่านั้น ธรรมชาติ ความสงบ และความสวยงามของสะบัน สะกดให้ผมหยุดเวลาไว้ที่นี่ถึงสองวันสองคืน เพื่อสัมผัสถึงธรรมชาติที่แสนยิ่งใหญ่นี้ และเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตของผมไปในตัว ผมตั้งใจในสองวันนี้ กับการขี่เจ้า ct125 มอเตอร์ไซค์คันใหม่ของผม เพื่อสำรวจเส้นทาง และบรรยากาศภายในหมู่บ้าน รวมถึงหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียง ผมเริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่หนึ่ง บ้านป่าก่อ โดยใช้เส้นทางบ้านสะบันบ้านป่าก่อ ซึ่งจะต้องผ่านทางวัดสะบัน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ข้ามภูเขาหลายลูก และยังเป็นถนนลูกรังสลับกับถนนคอนกรีตเป็นบางช่วงบ้านป่าก่อ ยังคงเป็นหมู่บ้านที่สวยงามและแสนสงบ วันที่ผมมา ผู้คนในหมู่บ้านได้ออกไปทำมาหากินตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน ผมเดินสำรวจสักพักหนึ่ง ก็เจอหญิงชราและเด็กน้อย ผมได้เดินเข้าไปทักทาย และล่ำลาในเวลาเดียวกัน จากนั้นผมก็เดินถ่ายรูปสักพักหนึ่ง แล้วก็เดินทางต่อไปยังหมู่บ้านที่สอง เนื่องจากผมไม่ได้วางแผนการท่องเที่ยวภายในหมู่บ้าน การเดินทางไปยังหมู่บ้านที่สองนั้น ผมจำเป็นต้องกลับมาหมู่บ้านสะปันอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดิม ภายในหมู่บ้านก็ยังคงสงบและมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง หรืออาจจะเป็นเพราะผมมาในวันที่ทุกคนต้องทำงาน ไปกลับรถมาได้ จะไปลุยป่าเลยครับ เอ๊ะ
เจ้า
สะพานที่ผมจะไปกับตางนี่เข้าตรงไหนครับ
สะพานนี่
เออเออ
ไปบ้านเด่นไปดอยอิงดาวเจ้า
เลี้ยวเลี้ยวตรงไหนครับสหาตังเลี้ยว
เข้าในหมู่บ้านเจ้า เข้าในหมู่บ้านนะก่อนจะขึ้นโรงเรียนขึ้นถึงไปโรงเรียนนะตั้งเข้าหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อครับครับ
วันนี้มาพักผ่อนในยังกันได้
เมื่อผมแวะสอบถามเส้นทางเสร็จ ผมก็เดินทางต่อไปยังหมู่บ้านที่สอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผมจำชื่อไม่ได้ โดยใช้เส้นทางผ่านสะพานร่วมใจสามัคคี
ทิ้งไว้ให้มันว่าฉันยังมีเธอ แค่ได้นึกถึงช่วงเวลานั้นที่คิดถึง ไม่รู้ว่าใคร คนที่สร้างมาเป็นคู่กัน เขาคนนั้นต้องเป็นเช่นไรสบตาวันไหวเมื่อแรกเจอหรือเปล่า หรือต้องเริ่มต้นกันไม่ดี เหมือนในพล็อตละครหลังข่าว ต้องทนอีกกี่หนาวถึงจะได้เจอกับคนนั้น อยากมีเธอคนที่อยู่ในความฝัน อยากมีเธอคนที่อยู่ข้างฉัน
เส้นทางไปยังหมู่บ้านนี้ เป็นเส้นทางลูกรังสลับกับคอนกรีตบางช่วง แต่เส้นทางไปยังหมู่บ้านนี้ เล่นเอาผมเหนื่อยพอสมควร เนื่องจากฝนที่ตกหนักก่อนหน้านี้ ทำให้เส้นทางเป็นโคลนลึก แต่ผมก็ชอบมันมาก เพราะผมได้มีโอกาสทดสอบรถและคนไปในเวลาเดียวกัน
บางเวลา ที่เราได้เจอใกล้ๆ เก็บความจริง ที่เราต่างคน ต่างรู้ใจผ่านดวงตา ฉันมองว่าเธอ
อ๋อ หลังจากผมนั่งพักผ่อน เดินเล่น ถ่ายรูปสักพักใหญ่ๆ ผมก็เดินทางต่อไปยังหมู่บ้านที่สาม แต่ที่จริงแล้ว จากบ้านสะบันนั้นสามารถเดินทางต่อได้อีกสองหมู่บ้าน นั่นคือหมู่บ้านห้วยผาหมี และหมู่บ้านห้วยโทน พอเราเดินทางสักพักหนึ่ง เราจะเจอทางแยก ซ้าย ไปบ้านห้วยผาหมี ขวา ไปบ้านห้วยโทน ผมเลือกตัดสินใจเดินทางไปบ้านห้วยโทน เนื่องจากการสอบถามชาวบ้าน ห้วยโทน นอกจากมีจุดเด่นทางด้านธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ยังมีสวนพริกหวาน และไร่กาแฟพันธุ์อาราบิก้า เส้นทางจะต้องข้ามภูเขานับหลายสิบลูก กับระยะทาง สิบ กิโลเมตร บวกกับถนนลูกรัง และถนนคอนกรีตเป็นบางช่วง
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a
แต่น่าเสียดาย ผมไปไม่ถึงหมู่บ้านห้วยโทน เนื่องจากผมแวะถ่ายรูป แวะเก็บเกี่ยวบรรยากาศระหว่างทาง ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ความมืดกำลังจะเข้ามา ผมเลยตัดสินใจกลับรถ เพื่อกลับไปยังหมู่บ้านสะบัน ที่พักของผม
ครับ
เดินเดินไปถึงหมู่บ้านเลยเหรอ
ค่ะ
นู่นนู่นเลยนะ
ค่ะ
โอ้ กี่ชั่วโมงเลยครับ
ก็หลายหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ
เหรอ เดินเดินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ค่ะเดินจริงๆก็ เร็วค่ะเร็วอยู่
สู้ๆครับ <laughs> เก่งมาก ผมสัญญากับตัวเอง ว่าผมจะกลับมาบ้านห้วยโทนอีกครั้ง รวมถึงบ้านสะบัน ที่หยุดเวลาผมไว้ถึงสองวัน ดังที่กล่าวไว้ หยุดเวลาไว้ที่บ้านสะบัน